สวัสดีครับพีเพนะผมวันนี้เพจะมารีวิวเต็มหลังจากที่พีใช้งานตัวเจ้า Infinix Hot 40 Pro เป็นสมาร์ทโฟน gaming ราคาประหยัดผม เน้นความคุ้มค่าใน rate ราคามือถือไม่เกิน 5,800 บาท กับสเปคที่ให้มาคือจัดเต็มจริงครับ แรม8จิกบวกเพิ่มแรมพัดอีก8จิกรวมเป็น 16 จิกครับผมในการใช้งานโคตรเหลือเลยครับผมรวมความจุก็คือ 256 จิกกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล กล้องหลังคือ 108 ล้าน เวอร์ชัน Android คือ 13 นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงมากครับผม ในส่วน CPU ผม Helio G9 สถาปัตย์ 6 นาโนเมตร สุดจริงครับ แล้วก็มีฟังก์ชันตัว X-Boost Gaming Engine มาให้เราด้วย ถือว่าสุดจริงครับ แบต 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวนี้ Fast Charge คือ 33 วัตต์ โห สุดยอดมากครับผม หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ refresh rate คือ 120 Hz ปรับเป็น 60 90 110 ได้ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Full HD Plus ขนาด 6.78 นิ้ว แล้วก็มีตัวนี้ฟังก์ชันของตัว Magic Link ครับ เวลาเราแจ้งเตือนนะผม มันจะแจ้งเตือนแบบ Magic Link ในการใช้งานคือ work มากครับนี่ครับ ตั้งค่าที่ฟังก์ชันพิเศษครับ Magic Link ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่พีชอบมากครับ ในการปลดล็อกใบหน้าในการโทรเบื้องหลังครับ ภาพเคลื่อนไหวระหว่างชาร์จ การแจ้งเตือนเมื่อชาร์จเสร็จ การแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่เหลือน้อยครับ บอกเลยว่าตัวนี้กับสเปคที่ให้มาโคตรคุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆครับที่ผมตัวนี้ใช้เทคโนโลยีในการเครือข่ายแบบ gaming Meta Material ครับ ในการเชื่อมต่อบอกเลยว่าไหลลื่นมากในการใช้งาน เป็นสมาร์ทโฟนที่พีชอบจริงครับ กับ rate ราคาไม่เกิน 5,800 บาทอ่ะ คือมันดีจริงครับ หน้าจอสีสันสวยงาม ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบ DTS ครับ ขับเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ คือมันคุ้มจริงครับนี่ครับ มี smart มีเพลงมีวิดีโอ แล้วก็มีตัว Equalizer ผมในการปรับตัวเพลงเบสหนัก หรือว่าเสียงทุ้มเสียงกลาง สามารถปรับได้คุ้มมาก บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มจริงในการที่พีซื้อมาใช้งานครับสำหรับการออกแบบของตัวเครื่องครับของ Infinix Hot 40 Pro ครับ เป็นมือถือที่ออกแบบได้อย่างลงตัวมากครับ เป็นการออกแบบลวดลายแบบฝนดาวตกครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแบบฝนดาวตกออกมา ด้านหลังคือสวยมาก บอกเลยว่าโคตรสวยครับ ตรงโมดูลกล้องครับ มันนูนออกมาได้อย่างลงตัวมาก ตัดด้วยสีขอบเงินครับ ตัวนี้พีใช้คือเป็นสีทองครับ มีมาจำหน่ายคือมีสีทอง สีดำ สีฟ้า สีเขียว บอกเลยว่าสัมผัสมาทุกสี รู้สึกว่ามันสวยทุกสีจริงๆครับนี่ครับ เลนส์กล้องคือการดีไซน์ได้อย่างลงตัวมากครับ สวยงามมากครับนี่ครับ บริเวณตัวนี้ผมดีไซน์สวยจริงครับ คือมีความพรีเมียมมากครับ เกินคุ้มในเรทราคามือถือ 5,800 บาทมาก โห สวยมากเลยอ่ะ แล้วการจับครับ รู้สึกว่ามันจับแล้วมันเข้ามือดีมากครับ ลำโพง 2 ตัวผมบริเวณด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะผม แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับ อันนี้ปุ่มของผม power แล้วก็ปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วย แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็สล็อตใส่ซิมครับ ใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็ micro SD card เพิ่มได้นะผมตัวนี้ โหดีไซน์สวยจริงครับ ตัวไฟแฟลชกับตัวกล้องอ่ะดีไซน์แบบลงตัวมากครับ สวยจริงดีไซน์เนี่ยพี่ให้ 10 เต็ม 10 เลย คือดีไซน์สวยมาก วางที่ไหนก็สวยครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะครับผมจะมีตัวเคสนะผมเป็นการ collab กับเกม Free Fire นะครับ เป็นการดีไซน์ตัวเคสที่บอกเลยว่าสวยจริงนี่ครับ เป็นลวดลายของเกม Free Fire นะครับ เวลาใส่ผมตัวเคสก็เป็นแบบ TPU นะใส่ง่ายครับผมให้ดูเลยนี่ครับ ใส่แล้วมีความเป็นสมาร์ทโฟน gaming มากเลยรู้สึกว่าสวยครับ นี่ครับ ดูครับบริเวณด้านล่างเจาะรูของตัวเคสได้อย่างเหมาะสมจริง อันนี้ขอยืนยันเลยว่าดีจริงครับ เคสสวยมากเลยอะชอบเคสอะในกล่องนะครับ นี่ให้ดูเลยนี่ครับ มีหัวชาร์จคือไม่ได้กักนะครับ มีหัวชาร์จขนาด 33 วัตต์มาให้เราเลย โห สุดยอดมากชื่นชมเลยว่า Infinix Hot 4 Pro มีหัวชาร์จในกล่องมาให้เราผมในการใช้งาน ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ แถมเป็นตัว fast charge ด้วยนะครับ แล้วก็สายผม Type A to Type C เอาไว้ชาร์จใช้งานได้อย่างปกติ ถือว่าสุดจริงครับ อุปกรณ์ในกล่องก็ครบจบแน่นอน มีเคส มีที่ชาร์จให้ คือสุดจริงครับ เกินคุ้ม แล้วก็หน้าจอผมแถมสำคัญติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราเรียบร้อยผม เป็นหน้าจอขนาด 6.78 นิ้ว refresh 120 Hz นะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าขอบจอมีความบาง และก็จับถนัดมือได้อย่างลงตัวดีมากครับสำหรับตัวเกมครับ พี่บอกเลยว่าตัวนี้ผมใช้งานคือดีจริงครับ เกมครับผม พี่เล่นเกมตัว Free Fire ผมในการ touch ในการกด ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกม Free Fire ดีจริงครับ พี่ไปฝั่งศัตรูได้ยินเสียงศัตรูได้อย่างเหมาะสมมาก เพราะว่าลำโพงผมเป็นลำโพงคู่เวลาจับผมเวลาของเครื่องคือมันดีจริงครับนี่ครับ Free Fire นะครับผมนี่กราฟิกปรับเป็นระดับสูง ความชัดขั้นสูงเงาปรับไปเปิด แล้วก็frame rate ขั้นสูงแล้วก็ filter option นะครับผมนี่ครับสอยหนึ่งครับบอกเลยว่ากดง่ายมาก การ touch อ่ะบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับมีคนมาอีกแล้ว ดูการทัดดีมาก กราฟิกครับผมบริเวณต่างๆอ่ะถือว่าสุดจริงครับ ชอบ มันสุดยอดมากเลยครับ อันนี้แบบไม่อวยนะเล่นมาหลายตาแล้วครับถือว่า work มาก บันทึกหน้าจอนี่กินขาดครับแบตอยู่ที่ตอนนี้ลดไป 2% ครับบันทึกหน้าจอแบตจะลดลงกว่าปกตินะครับผมแต่อึดบ้างแบตอ่ะ10 นาทีลดเป็น 3% ครับถ้าบันทึกหน้าจอนะครับ หน้าจอนี้ครับผมรู้สึกว่ามันทัชแล้วมันลงตัว ไม่แปลกครับที่สมาร์ทโฟนตัวนี้ collab กับเกม Free Fire นะผม
Triple kill.
คือผมหลังจากที่พี่เล่นเกมตัว Free Fire มาครับรู้สึกว่าในการ touch ในการกดแล้วก็ ping ครับผมในการรับสัญญาณ Wi-Fi คือมันดีจริงครับเพราะมันใช้เทคโนโลยีเครือข่ายแบบ gaming นะครับผมในการใช้งานคือมันสุดจริงครับเพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกม Free Fire อ่ะแบตคือจัดการดีครับเล่นประมาณ10 นาทีแบตลดลงไปประมาณสัก 3-4% ถือว่าจัดการความร้อนดีและแบตอึดที่สำคัญผม fast charge ตัวนี้คือ33 วัตต์กับ rate ราคามือถือ 5,800 บาทคือคุ้มจริงครับ ต่อไปผมในการเล่นเกมตัว ROV ครับพี่ปรับเป็น 60 เฟรมอ่ะเกมนี้บอกเลยว่ามันลื่นมากในการเล่นเกมครับคือพี่ผมกด skill ต่างๆอ่ะในการใช้งานคือกดง่ายแล้วก็ใช้ 2 นิ้วในการคลิกในการกดอ่ะบอกเลยว่ามีความ smooth ของหน้าจอดีครับแล้ว frame rate ตอนนี้ 60 เฟรมอยู่นะ โหสุดยอดมากเลยอ่ะ ดูครับ อันนี้ลงแรงนะครับผม
Legendary! Double kill! Your team has destroyed a tower.
ดูครับ
Legendary! An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower. Triple kill. Quad kill. Dragon and Slayer have evolved. Mega kill. Your team
หลังจากที่พี่เล่นเกม ROV นะครับบอกเลยว่าตัวเกมครับผม ping คือน้อยมาก frame rate ในการเล่นเกมคือนิ่งจริงครับบอกเลยว่าในการเล่นเกม ROV อ่ะคือเรื่องจริงและ skin ของหน้าจอครับเวลากดเวลา touch คือมีความ smooth มากในการใช้งานครับโดยผมในเกม Genshin Impact บอกเลยว่าเกมนี้อ่ะแนะนำว่าให้ปรับกลางๆต่ำเพียงพอมากมีความ smooth ครับได้ยินเสียงได้อย่างชัดเจนเพราะลำโพงเป็นลำโพงแบบ Dual Speaker หรือลำโพงแบบ DTS ครับบอกเลยว่าลำโพงขับเสียงออกมาได้อย่างสมแบบกับเกมนี้เกมนี้ผมมีความไหลลื่นมากเวลาตี monster ก็กดง่ายครับผมบอกเลยว่าพี่เล่นมาจริงๆเลยมันสุดยอดจริงครับสำหรับการเล่นเกมอ่ะ นะครับมันมี X Boost ด้วยนะผมเผื่อใครอยากปรับเป็นฟังก์ชันต่างๆครับผมมีการปรับมีการบันทึกหน้าจอหรือว่าการใช้งานฟังก์ชันต่างๆครับมีให้เราหมดเลยครับพี่ผมใช้ฟังก์ชันในการใช้งานมีตัว Magic Button ก็ได้โอ้มันดีมากเลยครับมีปรับความเร็วด้วยนะในการเล่นเกมครับถือว่าสุดจริงครับนี่ล็อกความสว่างไว้ก็ได้หรือว่าปรับโหมดประสิทธิภาพก็ปรับได้นี่คือ
Quake! This is order.
เนี่ย โอ้ลื่นมาก ลื่นจริงครับบอกเลยว่าลื่นมาก พี่ขอทดสอบต่อเลยครับผม มาดู
Yeah. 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 Let the show begin.
ชัดดีมาก อย่างสมบูรณ์แบบจริงขอชื่นชมเลยสวยงามมาก คือตรงนี้มันกินสเปคนะผมดูครับ สวยงามมากครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่พี่แบบ ชอบมากเลยอ่ะ นี่ครับ ไว้ใจได้ครับผมบอกเลย เอามาเล่นเกมอ่ะดูครับแม่น้ำต่างๆครับดูแบบ กราฟิกอ่ะ สวยงามมาก ดูครับกราฟิกสวยจริง บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ ลำโพงเสียงดีมากขอชื่นชมเสียงลำโพงนะครับอันนี้พีปรับสุดแล้ว คือมันเล่นได้อย่างดีดีจริงๆไม่อวยเลยครับผมกับสมาร์ทโฟน gaming ราคาประหยัดตัวนี้พีมอบให้เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคากับสเปคที่ให้มาคือสุดจริงครับในส่วนเกม PUBG Mobile ครับเป็นเกมที่พีเล่นบอกเลยว่า feeling ในการ touch คือดีจริงและกราฟิกต้นไม้ใบหญ้าคือมันมีความ smooth ของตัวเกมมาก สวยๆและมีความ smooth มากครับตัดให้ดูเลยนี่ครับคือมีความ smooth ของตัวหน้าจอมากครับผม บอกเลยว่าไว้ใจได้ครับ Helio G99 ครับมันเป็นตัวสถาปัตย์แบบ6นาโนเมตรครับบอกเลยว่าเล่นเกมนี้มีความเสถียรแน่นอนครับ โหกราฟิกเห็นไหมครับว่าสีสันของหน้าจอแสดงผลของตัวร่มออกมาและตัวเกรดสีของแสงครับคือดีจริงครับดูครับ มิติของภาพและองค์ประกอบในการ render ตัวนี้คือสุดจริงครับอันนี้ขอยืนยันเลยว่า render ได้ สุดจริง นี่ครับเรียบร้อยครับผมหมอบไปแล้ว โหกดง่ายมาก บอกเลยว่าทัชดีจริงครับ ผมชอบ skin tone ของต้นไม้ใบหญ้ามากอ่ะ สวยจริง เสียงลำโพงนี้ไว้ใจได้นะครับผม ยืนยันเลยว่าตัวนี้ผมในการใช้งานคือสุดจริงซึ่งของผมตัวนี้มีตัว X-Boost Gaming Engine นะผมในการปรับตัวเกมง่ายผมแล้วเข้าเกมปุ๊บตัวฟังก์ชันตัว X-Boost Gaming Engine จะขึ้นมาตรงนี้ให้เราปรับเมนูต่างกับผมนี่เห็นไหมให้เราปรับว่าจะปรับแบบไหนประสิทธิภาพหรือว่าหมวดสมดุลหรือว่าประหยัดพลังงานสามารถปรับได้ฟังก์ชันในการแจ้งเตือนหรือว่าปิดในการแจ้งเตือนมีหมดครับมีความเร็วมีความทึบในการเล่นเกมในการปรับถือว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้ครบจบจริงๆครับบอกเลยว่าครบมากในการใช้งานครับอะไรที่ work พี่ก็บอกว่า work ครับตัวนี้คือ work จริงครับต่อไปที่พี่ชอบคือเรื่องกล้องครับเรื่องกล้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปคือสุดจริงครับกล้องหน้า3พิกเซลในการถ่ายในการจับโฟกัสบอกเลยว่าคือดีจริงครับกล้องหลังคือ108ล้านบอกเลยว่าตัวนี้กล้องหลังคือดี ดีมากครับในการใช้งานครับอันนี้ผมกล้องหน้าที่พี่ไปถ่ายมาให้ดูเลยครับ นี่คือสีสัน skin tone ของภาพของตัวกล้องหน้าไว้ใจได้ครับผมมีโหมด Beauty ให้เราปรับด้วยโห ตัว Infinix Hot 40 Pro ทำมาอย่างดีจริงครับ ดูครับนี่ให้ดูเลย Work มากครับ คือ skin tone ของใบหน้ามันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าตัว Infinix Hot 40 Pro ทำงานมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ อันนี้กล้องหลังของผมที่พีไปถ่ายมาให้ดูเลย ไม่อวยครับ คือให้เห็นตอนนี้เลยว่า skin tone ในการถ่ายตัวกล้องครับผม กล้องหลังคือ skin tone คือดีมากครับ แบบไม่อวยเลยคือว่าราคามือถือ 5,800 บาทอะให้มาได้ขนาดนี้คือสุดจริงครับ นิว พีไปถ่ายมานะครับผม คือแสงสีสันของ skin tone ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผม สีแบบรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาตินะผมในการแบบ skin tone ของ Infinix อะเอกลักษณ์ Infinix อะแหละ เพราะว่า skin tone แบบธรรมชาตินะครับ ถ่ายอาหารมาก็ดูน่ากินครับ คือทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง อันนี้พี่ขอยืนยันเลยว่าตัวกล้องทำงานกล้องหน้ากล้องหลัง คือมีความ smooth แล้วก็ใช้งานได้จริงครับ นี่ให้ดู ชอบมากครับ โหพี่ชอบกล้องหน้ามากอ่ะ32 ล้านพิกเซลอ่ะ contrast ของภาพคือจัดองค์ประกอบออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ ดูโห skin tone ดีมาก ชอบครับ เป็นมือถือที่ skin tone ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงนะ ชอบชอบครับบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานมาคือทำ portrait ก็ดี skin tone ของภาพองค์ประกอบของภาพก็คือมันได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับแต่ตัวอย่างในผมก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับผมนี่ครับ คือพี่ถ่าย 2K 30 เฟรมนะครับผมก็คือในการถ่ายวิดีโอแบบนี้บอกเลยว่ามันใช้งานได้ดีขนาดนี้ก็เพียงพอครับ นี่ อันนี้วิดีโอพี่ไปถ่ายมานะครับ 2K 30 เฟรมนะครับ คือมีองค์ประกอบของภาพและความชัด พี่ว่ามันเหมาะสมกับราคา rate นี้ถือว่าคุ้มครับ คุ้มมากเลยอ่ะ ครับ อันนี้กล้องหน้านะครับผม เราสามารถปรับฟังก์ชันเป็นตัวดูโอกล้องหน้ากล้องหลังได้ในการบันทึกวิดีโอครับ นี่ อันนี้บันทึกให้ดูเลย ดีมากเลยอ่ะ ชอบฟังก์ชันนี้แล้ว skin tone ของภาพประทับใจกล้องหน้าครับ บอกเลยว่าประทับใจกล้องหน้า กล้องหลังก็ถือว่าโหดมากเวลาถ่าย เปิดตัว EIS ก็เปิดได้ที่ตัวนี้ผม 1080p 30 เฟรมครับเดี๋ยวผมจะทำพานเปิด EIS ให้ดูนะครับ นี่ฟังก์ชันของผมในการเปิดการสั่น EIS เราก็เปิดได้ครับผมหรือว่าใครจะปิด ถ้าปิดก็คือเปิดสูงสุดก็คือ 2K 30 เฟรมนะครับ เปิดตัว S ก็คือ 1080p 30 เฟรมเลยครับผม เมนูก็มีเมนูภาพยนตร์ วิดีโอ รูปภาพ หมวด Beauty นะครับผมในการปรับหน้าชัดหลังเบลอ ก็ภาพรูปภาพบุคคลครับ แล้วก็หมวดประสิทธิภาพในที่มืด แล้วก็ฟังก์ชันเยอะ บอกเลยว่าฟังก์ชันเยอะมากครับ มี Sky Shot ด้วยนะครับผมเวลาปรับท้องฟ้าให้เราถ่ายรูปเสร็จก็มีครับผม มีหมวดมืออาชีพด้วย Panorama macro ชั้นสูง เอกสารเคลื่อนไหวช้า เวลาที่ใช้ไปวิดีโอคู่วิดีโอสั้น มันมีอะไรที่ครบแล้วก็มีตัว AR ครับผมในการจับใบหน้าของเราเป็นการ์ตูนด้วย โหมันสุดจริงในการใช้งานครับนี่ครับกดให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างในการกดชัตเตอร์นะครับผมนี่รูปภาพครับ นี่ครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็นี่ครับ108ล้านปรับตัวนี้ได้ปรับตัวนี้ได้ถือว่าสุดจริงครับในการปรับก็ง่าย UI ใช้งานแบบ Enjoy มีฟิลเตอร์ให้เราปรับด้วยนะครับจะปรับฟิลเตอร์เราก็ปรับได้ครับเราปรับได้เมื่อเวลาเราเปิดไฟครับผมหรือว่าเปิดตัวกล้องหน้ามันก็สามารถสลับมาเป็นไฟแฟลชของหน้าได้นี่ครับดูครับนี่คือ work มากครับซึ่งพีชอบมากในการเปิดไฟแฟลชครับผมแล้วก็เปิดไฟฉายแบบ360องศาได้นะครับผมนี่ครับเลือกตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมไฟแฟลชทางด้านหน้าด้านหลังในการเปิดถือว่าสุดจริงเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มมากครับกล้องดีเล่นเป็นลำโพงแบบ DTS คู่มาดูว่าลำโพงเสียงเป็นไงบ้างนะครับผมขอเปิดลำโพงให้ดูเลยว่าเสียงลำโพงมันจะขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบไหมครับนี่ให้ดูเลยครับหรือว่าลำโพงเป็นไงบ้างครับลำโพงอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ปุ๊บตัวนี้ปั๊บนี่ครับ
When you feel slow, you can still go.
ดูครับดู ลำโพง
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway.
ลำโพงเสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างเหมาะสมจริงๆครับในการใช้งานคือแบบเล่นเกมนะพี่เล่นเกมตัว PUBG Mobile Free Fire Match ครับรู้ว่าศัตรูเราอยู่ฝั่งไหนลำโพงทำงานซ้ายขวาคือดีจริงครับอย่าเลยว่าเล่นเกมกับลำโพง2ตัว DTS ของตัว Infinix Hot 40 Pro แม้จะไม่ต้องเสียบหูฟังคือเล่นเกมคือดีจริงครับ
Is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you
ลำโพงบอกเลยว่าในการใช้งานคือหายห่วงครับลำโพง2ตัวในการปรับเสียงผมเราสามารถไปปรับเสียงเพิ่มเติมไปที่เสียงในการสั่นครับแบบที่พี่บอกนั่นแหละในการปรับครับนี่ครับเสียง DTS ปรับกว้างด้านหน้าหรือว่าแบบดั้งเดิมแล้วแต่สไตล์เราชอบครับจะปรับแบบไหนก็แล้วแต่เราผมหรือว่าปรับตัวนี่ครับ Equalizer หรือว่า EQ ได้นะผมในการปรับขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ปรับได้ครับนี่เสียงพี่บอกเลยว่าใช้งานได้โอเคมากคุ้มมากครับผมกับ ราคาเรนนี้
feel slow, you can still go. Even when there's no Hope you can still go. I never
ไว้ใจได้ครับผมในการใช้งานตัวนี้ครับ เรื่องเสียงคือหายห่วงจริงครับ ต่อไปผมเรื่องสีสันของหน้าจอกับหน้าจอ 6.78 นิ้ว สีสันจะเป็นไงบ้างครับ ในการเปิดสุดของวิดีโอครับก็คือรองรับคือ 2K 60 เฟรมนะครับ อันนี้ตัวนี้วิดีโอคือรองรับ 2K เฉยนะครับ พี่จะเปิด 2K นะครับ นี่มาดูว่าสีสันของหน้าจอเป็นไงบ้างครับ ให้ดูเลย คือสีสันบอกเลยว่ามันสวยงามมากครับ สวยจริง สีสันแบบไม่อวยเลยครับ คือสีสันในการใช้งานตัวนี้กับหน้าจอที่ให้มา 6.78 นิ้วอ่ะ คือมันสุดจริงครับ skin tone ของภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากกับหน้าจอตัวสมาร์ทโฟน Infinix Hot 40 Pro ตัวนี้ครับ สีแดงสีฟ้าหรือว่าสีส้มออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ โห skin tone ดีมากของหน้าจอขอชื่นชมเลยครับ ชอบชอบแล้วหน้าจอเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากครับผมหลังจากที่พีใช้งานมา รู้สึกว่า skin tone ของหน้าจออ่ะจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคุ้มจริงกับราคาครับให้ดูนี้ครับนี่สีแดงนี่ครับเขียว คูมันคุ้มจริงครับ คุ้มมากครับผมสำหรับผมฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ผมจะให้ดูว่าฟังก์ชันพิเศษนะผมหลังจากที่พีใช้งานมาเป็นไงบ้างนี่ครับผมนี่ฟังก์ชันนะผมนี่ครับมี multi window แบบเรืองแสงด้วย ถือว่าใช้งานคือง่ายมากครับผมในการใช้งานนี่ครับ คือสามารถปัดด้านข้างก็ได้หรือว่าเลื่อนแบบ pop-up ขึ้นมาในการเคลียร์แอปก็ใช้ได้ เป็นการใช้งานที่ง่ายมากครับ บอกเลยว่ามันสุดจริงครับ กับฟังก์ชันพิเศษที่ให้มาครับ ประสานหน่วยความจำครับปรับเป็น3จิก5จิก8จิกได้ผมในการใช้งาน มีตัว X Clone สามารถโคลนแอปพลิเคชันนะผมตัว Messenger Facebook Instagram นะผมหรือว่า Line เราสามารถโคลนแอปได้ซึ่งผมตัวนี้มี Magic Link ซึ่งเป็นฟังก์ชันในการแจ้งเตือนที่พีรู้สึกว่าประทับใจมากในการใช้งานครับ work มากครับ ประสิทธิภาพในการใช้งานต่างๆ บอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆ ในการที่พีเอามาใช้งานครับนี่ครับ ให้ดูครับผมประสิทธิภาพในการใช้งานตัว Multi Window จะเป็นไงบ้างครับ อย่างแรกคือตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับผม กดแอปพลิเคชันกด 1 ครั้งปุ๊บนี่ครับเราเล่นแอปพลิเคชันของ YouTube ก็ได้ หรือพี่อยากเล่น Facebook พี่ก็กด Facebook 1 ครั้ง ก็สามารถเล่น Facebook อย่างต่อเนื่องได้ ถือว่าสุดจริงครับในการใช้งานหรือว่าใครจะเล่นตรงนี้ก็กดตรงนี้ผมได้ครับกด1ครั้งมันก็จะ up ขึ้นมาแบบนี้ หรือว่าใครอยากแบ่งหน้าจอเป็น 2 หน้าจอ ก็สามารถแบ่งได้ตัวอย่างเช่นพี่ผมฟังเพลง YouTube อยู่พี่อยากแบ่งหน้าจอก็กดตรงนี้ครับผมแบ่งแยกหน้าจอครับ แล้วก็พี่ครับผมจะเล่น Facebook ไปด้วยนี่ครับคือมัน work มากครับ แล้วก็เราผมสามารถแบ่งเป็น 3 ช่วงของหน้าจอได้ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่ใน rate ราคาไม่เกิน 5,800 บาท กับฟังก์ชันที่ให้มาบอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ พี่ผมจะขอพูดในเรื่องแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ที่ให้มา 5,000 มิลลิแอมจะเพียงพอใน 1 วันไหม เล่นเกมเป็นไงบ้าง แล้วก็ตัวนี้ผม fast charge 33 วัตต์มันเพียงพอไหม เอาความจริงครับผมหลังจากที่พีใช้งานมา 1 วันเพียงพอมากในการใช้งานครับ แบตถือว่าอึดครับ เล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter ครับผมดูหนังฟังเพลง 1 วันสบายครับ เล่นเกมครับผมเกือบทุกเกมพีลองมาแล้วผม Free Fire Genshin Impact PUBG Mobile ROV ครับ เฉลี่ยผม 10 นาทีลดไปประมาณสัก 3%เฉลี่ยนะครับย้ำอีกครั้งว่าเฉลี่ยคือ 10 นาทีลด 3%ถือว่าอึด แล้วก็จัดการความร้อนของตัวเครื่อง confirm เลยว่าจัดการความร้อนดีมาก และการ touch ของหน้าจอครับ รู้สึกว่ามันมีความ smooth ของการใช้งานมากครับนี่ครับทดสอบดูเลยครับ คือแบบเร็วๆให้ดูเลยว่าในการทดสอบมันเป็นไงบ้างครับนี่ครับ 5 นิ้วคือ touch ได้อย่างสบายครับ สบายในการ touch นะผมปรับ refresh ของหน้าจอคือ 60 90 120 เฮิรตซ์หรือปรับเป็น auto ก็สามารถปรับได้ครับผมในการใช้งาน Netflix เป็น L1 นะครับผมสามารถรองรับคือดูละเอียดความคมชัดได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เพียงพอในการใช้งานครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคุ้มจริงๆกับสเปคที่พีแบบใช้งานมาครับผมคุ้มบอกตรงว่าสุดง่ายคือคุ้มครับผมนะผมใครสนใจในการสั่งซื้อผมสามารถสั่งซื้อผมที่พีแนะนำตามลิงก์ที่พีแนบให้บริเวณด้านล่างนะผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนสาย gaming ในงบมือถือไม่เกิน 5,800 บาท กับแรม8 จิกบวกเพิ่ม8 จิกกับรอม 256 ตัวชิป Helio G9 บอกเลยว่าคุ้มจริงๆในการใช้งานครับผมสำหรับการวางจำหน่ายผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ให้ผมด้านล่างที่สั่งซื้อให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ